ก็จะมีโรงเรียนรองวิทยาครับทางขวาสุดแล้วครับไล่ลงมาแล้วก็จากนั้นโรงเรียน
ลู่ที่ 4 โรงเรียน
สองพิทยาคมครับแล้วก็
วิไลเกียรติอุปถัมภ์ช่องที่ 5โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่
โรงเรียนบ้านแม่จัวนะครับ แล้วก็
ช่องที่6 โรงเรียนเมืองแพร่
โรงเรียนลกวานุสรณ์โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่โรงเรียนเมืองแพร่
ช่องที่ 7 โรงเรียนวิไลจังหวัดแพร่และช่องที่ 8 โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์
โรงเรียนวิทยาลัยจังหวัดแพร่แล้วก็โรงเรียนวิทยาเกียรติอุปถัมภ์ครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าโพยมาไม่ทัน
ลูกที่3เป็นแม่จัวนะครับแม่จัวครับ เอาละครับ100 เมตรรายการสุดท้ายครับก่อนจะไป800 เมตรครับ
ลูกที่4เมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นล้องกวางที่2นะครับผมประกาศผิดไปนะครับดูเสื้อนักกีฬา
เอาละครับ ไปแล้วใครจะนำใครจะตาม นี่ครับอ้าวแม่จัว แม่จัวไปแล้วแม่จัวไปแล้วแม่จัวไปแล้วแม่จัวตามด้วยนารีรัตน์แล้วก็ลองวีดโอ้โหใช่หรือเปล่านะหรือว่าล้อกวาง
ไปทั้ง
โอ้โหเอาละครับ
3 รุ่นนะครับ 12 14 และ 17 ปีทั้งชายและหญิงนะครับก็ลำเด็ดหมดแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันนี้นะครับ
โอ้แม่จัวแน่ๆเลยครับ ที่แน่นอนนี่แม่จัวที่หนึ่งแน่นอนครับนารีรัตน์นี่น่าจะที่สองครับ
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ มอบเหรียญรางวัลนะครับ
โอ้โหแล้วก็ ที่สามผมไม่แน่ใจครับ ที่สามเป็น น่าจะเป็นโรงเรียนไหนนะครับน่าจะเป็นล้องกวางครับที่สามนะครับ